สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลาก็มาส่งมอบรถโคตรสวยอีกหนึ่งคันนะคันนี้โคตรสวยอีกแล้ว <laughs> โคตรสวยตลอดช่วงนี้นะครับรถสวยจริงๆนะลูกค้าแฟนเพจของเรานะครับสั่งจบเงินสดกลางอากาศเลยบอกรถราคานี้สภาพนี้ไม่ต้องดูนะครับขับไปส่งให้ที่บ้านเลยว่างั้นนี่นะครับเราก็เตรียมตัวนะเดินทางไปส่ง ลูกค้านะครับถึงที่บ้านเลยคันนี้ก็คือ Isuzu D-Max All New ตัว Highlander เครื่องยนต์ 2.5 ZVGS 4 ประตูยกสูงโรงงานเกียร์ธรรมดาปี 2013 นะคันนี้นะครับขาวจูนพูนนี่ไหมลูกค้านะครับจบเงินสดกลางอากาศนะแล้วก็เตรียมตัวเดินทางนะครับลูกค้าอยู่ที่มุกดาหารนะคันนี้นะมุกดาหารผุนได้นี่นะครับซื้อรถกับเราแบบไม่ต้องมาดูนะฮะนี่เราก็มีบริการเลยนะครับขับไปส่งนะถึงบันไดบ้านเลยนี่เตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะครับ D-Max คันงามเด้อนี่เด้อไป นี่นะครับออกเดินทางไปแล้วไปโซกหมานโซกหมานเด้อนะครับ D-Max All New คันงามนี่ปลายทางมุกดาหารผุนได้นี่มุกดาหารได้นี่เด้อเปิดอาดลาดดากแมบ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 ไปอีกแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ อ่ะ นี่นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะการซื้อขายของเราแบบนี้จริงๆนะครับลูกค้าของเราอยู่ทุกสารทิศทุกจังหวัดในประเทศไทยต่างประเทศก็มาซื้อรถกับเราที่ขอนแก่นนะย้ำนะผมอยู่ที่ขอนแก่นที่เดียวนะครับไม่มีอยู่ที่อื่นนะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการรถยนต์มือสองราคาถูกคุณภาพดีติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทร 095-669-8777 095-669-8777 จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีรอทุกท่านอยู่ครับขอบคุณมากครับ